เพื่อนๆครับวันนี้มีของเข้ามาใหม่นะครับเป็นท่าเปิดตัวแรมโบนะครับเพื่อนๆสุ่มกันยัง มันก็จะเป็นแบบการกลับมาของแรมโบผมไม่แน่ใจว่ามันจะกลับมาอีกไหมเพื่อนๆคิดว่า ถ้าการเปิดตัวของแรมโบเพื่อนๆคิดว่าจะกลับมาอีกไหมก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยครับส่วนตัวผมคิดว่ามันก็เท่นะคนครับเนาะมันน่าจะเท่เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะหมดกันกี่เพชรนะครับ Let's go ครับทุกคนครับและเพื่อนๆคนไหนสุ่มแล้วหมดกันกี่เพชรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ โอเคนะทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าสุ่มแล้วนะครับเพื่อนๆคิดว่าเราจะหมดกันกี่เพชรเนาะสิ่งที่ผมจะออกน่าจะเอา2อันนี้ออกแล้วกันเนาะ นี่ ตอนนี้ผมก็มีงบอยู่ 2,500ถ้าแบบเหมาก็น่าจะใช้ประมาณ
Okay.
1,900 กว่าเพชรเนาะตีไว้ 2,000 เพชรถ้าเราจะเหมาผมก็เตรียมมาเหมาไว้แหละไปทุกคนไป9เพชรอันแรกเพื่อนๆคิดว่าจะเกลือไหม Let's go โอ้โหเกือบนิดคนครับเกือบออกว่ะ วันที่2ครับทุกคนครับต่อไป19เพชรนะครับ มาเถอะ จะไม่แบบโอ้โห ไม่ออกทุกคนครับต่อไป49ครับ ต่อไป49เพชรนะครับทุกคนครับไป Let's go มาเถอะอย่าหมดเยอะเถอะ โอ้โหผมว่าผมต้องเหมาตู้ชัวร์ ดูละ ต่อไป99เพชรทุกคน มาไหม โอ้โหไม่มาเลยวะ ผมขอเปิดใช้แล้วกัน ต่อไป199เพชรนะครับ โอ้โหผมว่าผมเหมาชัวร์ทุกคนรู้แล้วล่ะชะตากรรม ต่อไป349เพชรไป โอ้โห ตอนนี้ผมได้ไอวอลเลยคน
Okay.
ผมขอเถอะ ไป Let's go อย่าเหมาตู้เถอะไอ้ เรียบร้อยทุกคนครับ เหมาตู้ตามเช่นเคยครับ นี่เลยทุกคน เรียบร้อย ผมก็หมดไป 2,000 เพชรทุกคนครับเพื่อนๆหมดกันเท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ นี่เลยถ้าเปิดตัวเนาะ จะประมาณนี้แล้วกัน เราออกไปดูข้างหน้าก่อนแล้วเราออกไปดูแล้วกันครับ ก็จะประมาณเอ้าไม่ใช่ เดี๋ยวผมต้องไปการแต่งตัวก่อน ถ้าเปิดตัว อันนี้ไป นี่ทุกคนครับมาดูท่าเปิดตัว ต้องออกจากทีมก่อน เยสนี่ทุกคนครับผมถ้าเปิดตัวแลมโบเท่จัด โอเคงั้นเดี๋ยวเราลองมาเล่นสีสักหนึ่งรอบนะครับโอเคนะครับผมก็สุ่มไปแล้วเพื่อนๆหมดกันกี่เพชรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับส่วนตัวผมก็ ตามให้เห็นทุกคนครับผม เหมาตู้เป็นเรียบร้อยเลยเนาะ แม่ เพื่อนๆแบบหมดกี่เพชรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับ บ๊ายบายครับทุกคน อย่าลืมเม้นต์กันด้วยนะว่าหมดกันเท่าไหร่เนาะทุกคนครับบ๊ายบายครับขอบคุณมากครับ
ขอไอซ์วอลหน่อย
First blood.
ช่วยด้วย
Triple kill.
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
First blood. Double kill.
พบศัตรูแล้ว ขอบคุณนะ
Double kill. First blood.
Double kill. First blood.
ช่วยด้วย คิวคูลดาวน์อยู่ ช่วยด้วย
First blood. Triple kill.
ขอบคุณนะ
First blood. Double kill.